10 หนุ่มหล่อหุ่นล่ำสาวสาวเห็นแล้วเป็นต้องกรี๊ดหากจะบอกว่าหนุ่มๆจะชอบสาวหุ่นดีมีส่วนเว้าส่วนโค้ง ฝั่งสาวสาวเองก็ชอบมองผู้ชายหุ่นดีมีซิกแพ็คบวกวงแขนกล้ามเป็นมัดๆให้กัดเล่นเช่นกันวันนี้เราได้รวบรวม 10 ดาราหนุ่มงานดีมีซิกแพ็คเอาใจทั้งสาวโสดสาวไม่โสดให้ชื่นใจ จะมีหนุ่มในดวงใจใครกันบ้างมาดูกัน 1. เวียร์ ศุกลวัฒน์เจ้าของนิยามของผู้ชาย ตาหวานหุ่นดีตัวหอม ที่นอกจากจะมีทักษะการแสดงที่แพรวๆแล้ว ฝีไม้ลายมือในการถ่ายภาพก็ถือว่าดีเยี่ยม หล่อล่ำหุ่นดีถ่ายรูปเก่งนี่สิความ perfect ที่สาวๆต้องการ 2. ก๊อต จิรายุเป็นทั้งนักแสดงและศิลปินฝีมือดีมีความสามารถ มาดเท่อารมณ์ขันใครที่ติดตามอินสตาแกรมของเขาจะได้เห็นทั้งการอัปเดตงานการแสดง งานวาดภาพไลฟ์สไตล์และสารพัดมุกตลกที่ไม่มีใครเหมือน 3. สนยุคพระเอกหนุ่มหล่อมาดขรึมผู้ชื่นชอบกิจกรรม extreme และการออกกำลังกาย สาวๆที่ชอบหนุ่มแนวคุณชายพลาดไม่ได้ ต้องติดตามไอจีเขาคนนี้ละมุนมากแน่ทั้งรูปต่างๆทั้งสตอรี่ขนาดในละครเรื่องล่าสุดอย่าง รักวุ่นวายเจ้าชายกบพระเอกหนุ่มก็โชว์หุ่นให้คนดูประจักษ์กันมาแล้ว เป็นลมไม่ไหวว่าแวว 4. ปั้นจั่นปรมะหนุ่มหน้าไทยคนนี้ก็มีไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโชว์ความล่ำของเขา 5. นายณภัทรหนุ่มคนนี้แม้จะแทบไม่เคยถอดเสื้อโชว์ซิกแพคที่ไหน แต่ความหล่อหล่ำของเขาก็สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าผ่านเสื้อยืดแขนสั้นธรรมดาธรรมดาได้ 6. ฮั่นอิสริยะก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้เห็นเขาโชว์กล้ามแน่นๆก่อนขึ้นสังเวียนดาราเมื่อปี 2019 ปัจจุบันแม้จะไม่ค่อยมีภาพออกกำลังกายแต่ยังฟินกับความหล่อและท่าเต้นที่แข็งแรงของเขาได้เรื่อยๆ 7. ไนกี้ นิธิดลพระเอกหล่อละมุนอีกหนึ่งคนที่เปิดตัวด้วยฝีมือที่จัดจ้านน่าสนใจ ยิ่งถ้าเป็นผลงานการแสดงละครพีเรียดย้อนยุคสาวสาวส่วนใหญ่เป็นต้องเคลิ้มกับซิกแพคและกล้ามแขนที่ดูแน่นของเขา 8. ไต้ฝุ่นกนกฉัตรหนุ่มคนนี้ก็รูปหล่อกล้ามใหญ่ไม่แพ้ใคร มีผลงานการแสดงให้ติดตามได้เรื่อยๆตลอดทั้งปี 9. เป้อารักษ์ศิลปินหนุ่มเซอร์ที่ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาในมาดของนักดนตรีและนักแสดงจนกระทั่งเขาได้ขึ้นสังเวียนผ้าใบเป็นโอกาสพิเศษจึงได้เห็นความตั้งใจฟิตร่างกายจนหุ่นฟิตแน่นเป๊ะเวอร์ 10. แบงค์ทิติน้องคนนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้เพราะเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาถือเป็นปีของเขาทั้งในด้านผลงานการแสดงและการลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคจากเด็กหนุ่มน้อยหุ่นลีนในตาขี้อ้อน ก่อนจะกลายมาเป็นหนุ่มหล่อล่ำมากฝีมือ รับบทไหนก็ตีแตกกระจุย